สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับผมวันนี้มากับเกม Money Well หรือเกมสล็อตตู้เซฟนั่นเองนะครับวันนี้ผมเล่นที่เว็บ Joker ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับผมใครที่ไม่มีทุนเล่นหรืออยากจะมาลองทดลองเล่นก็สามารถมาขอเครดิตฟรีเขาได้นะครับผมเพราะว่าเขามีแจกกันอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะจัดหนักกันเลยกับเกมนี้นะเดี๋ยวปรับ bet สักครู่หนึ่งนะครับผมเออปรับไปสูงๆเลย วันนี้กะมาถล่มเต็มที่เลยเพราะผมมากับโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งที่เจ๋งเหมือนกันนะครับผมฝากครั้งแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะเออ ดูซิว่าวันนี้ผมจะได้ถอนไหมหรือว่าผมจะคืนเงินให้เว็บเข้าไปนะครับผมอุตส่าห์ได้ โบนัสมานะเดี๋ยวเราต้องต้องถอนให้ดูแหละนะ สำหรับผมเลือกเกมที่ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับผมเออ มาดิ ปั่นไปสวยอุ้ยอุ้ย อืมยังนะยังนะยังไม่มานะครับผมเออ อะไรวะสำหรับใครที่เล่นทุนหนักๆแบบผมนี่ก็ นอกจากจะมีโปรโมชั่นที่แบบ ฝากครั้งแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะยังมี cashback นะครับผมคืนยอดเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมเยอะมากเลยนะสำหรับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปกติผมเห็นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออ ใครที่เล่นทุนหนักๆแบบนี้มาเจอได้นะครับผมสายสล็อตแบบเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย บอกแล้วว่าไม่ต้องรอนานนะครับผมโอ้โหสิบ free spin ของเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เออโห สุดจัดว่ะนะ ปั่นมานาทีนิดๆเองนะครับผมเออ ถึงว่าวะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะถล่มเว็บนี้ไปได้สักกี่บาทนะครับผม free spin เข้าแบบนี้นะ เออ ใครอยากเล่นเว็บนี้ก็ add มาได้เลยนะครับที่ แอท โจ๊กเกอร์ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับผมเอาไปเล่นกันเลยนะครับผมโอ้โหแล้วคูณแปดอย่างนี้ แอดมาเลยครับแตกดีแน่ๆครับผมโปรโมชั่นก็เจ๋งนะครับอุ้ยหูแล้วคูณสามเข้าอีก โอ้โห ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วครับดอกนี้ จัดหนักจริงๆว่ะ ไปขอคูณอีกอุ้ยโอ้โหยังพูดไม่จบเลย big win เข้าอีกแล้วครับโอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ยนี่ได้ไป สองพัน กว่าบาทแล้วนะครับผม โอ้โห mega เข้ามาอีกโอ้โห เออ อย่าลืมนะครับเว็บดีเว็บเจ๋งอย่างนี้แตกหนักแบบนี้ต้อง แอท โจ๊กเกอร์ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับผม แอท โจ๊กเกอร์ ศูนย์ศูนย์เก้า แอดเข้ามาได้เลยนะครับผมโปรโมชั่นเจ๋งๆแบบนี้พาเราบวกมาแบบนี้นะ เอออย่าไปรอนะครับผม โอ้โห จุกๆเลยว่าดอกนี้เกือบ ห้าพัน น่ะ โอ้ลืมดูตัวเลข โอ้โห ห้าพัน เข้าไปแล้วครับ โอ้โหจบไปที่ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทครับผม